Hello po mga kababayan. Halo teman-teman. สวัสดีค่ะ
Xin chào các bạn.
สวัสดีค่ะ NIA Global News เว็บไซต์ข่าวรอบโลกสำหรับผู้ตั้งถิ่นฐานใหม่ กับดิฉันผู้ประกาศข่าวภาคภาษาไทย ข่าวเด่นประจำสัปดาห์นี้ ขยายมาตรการเฝ้าระวังโรคระบาดระดับที่สอง ออกกำลังกายนอกเคหสถานสามารถถอดหน้ากากได้ เปิดระบบตรวจคุณสมบัติของตนเองในการฉีดวัคซีนโควิด เริ่มฉีดวัคซีน บี เอ็น ที ในเยาวชนที่มีร่างกายแข็งแรง ผ่อนคลายมาตรการเข้าออกไต้หวันในช่วงปลายปีของแรงงานข้ามชาติ ขยายมาตรการเฝ้าระวังโรคระบาดระดับที่สอง ออกกำลังกายนอกเคหสถานสามารถถอดหน้ากากได้ สถานการณ์โรคระบาดในไต้หวันคลี่คลายลงและสามารถควบคุมได้อย่างมีเสถียรภาพ ศูนย์บัญชาการกลางประกาศขยายระยะเวลามาตรการป้องกันโรคระบาดระดับที่สองออกไปจนถึงวันที่หนึ่งพฤศจิกายน โดยประชาชนสามารถไม่สวมหน้ากากอนามัยได้ในกรณีที่มีการออกกำลังกายหรือถ่ายรูปนอกเคหสถาน พร้อมทั้งเตือนมายังประชาชนให้รักษาระยะห่างทางสังคม รวมกันป้องกันโรคระบาดในไต้หวัน เปิดระบบตรวจคุณสมบัติของตนเองในการฉีดวัคซีนโควิด ประชาชนในไต้หวันฉีดวัคซีนต้องมีการนัดหมายในระบบเว็บไซต์ แพลตฟอร์มการฉีดวัคซีนเปิดระบบตรวจสอบคุณสมบัติได้แล้ว ก่อนการนัดหมายฉีดวัคซีนสามารถใช้เมนูในการตรวจสอบคุณสมบัติ ก่อนที่จะดำเนินการนัดหมายและลงทะเบียนที่จะฉีดวัคซีน เริ่มฉีดวัคซีน บี เอ็น ที ในเยาวชนที่มีร่างกายแข็งแรง วัคซีน บี เอ็น ที เริ่มฉีดในเยาวชนก่อนเป็นอันดับแรก โดยวัคซีนชนิดนี้ก็จะทยอยเดินทางมาสู่ไต้หวันแล้ว ศูนย์บัญชาการกลางจึงได้เปิดให้ฉีดวัคซีน บี เอ็น ที ในกลุ่มเด็กเยาวชนที่มีสภาพร่างกายแข็งแรง พร้อมทั้งเตือนมายังประชาชนก่อนจะดำเนินการฉีดวัคซีน สามารถตรวจสอบคุณสมบัติของผู้เข้ารับการฉีดวัคซีนก่อน ผ่อนคลายมาตรการเข้าออกไต้หวันในช่วงปลายปีของแรงงานข้ามชาติ ไต้หวันมีมาตรการเข้าออกไต้หวันตั้งแต่ช่วงสถานการณ์โรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้แรงงานข้ามชาติไม่สามารถเดินทางเข้ามาไต้หวันได้ ทำให้เห็นข่าวของการขาดแคลนแรงงานในอุตสาหกรรม กระทรวงแรงงานจึงได้ออกมาตรการเพื่อสอดรับกับสถานการณ์โรคระบาดที่คลี่คลายลงในปัจจุบัน โดยคาดการณ์ว่าจะสามารถให้แรงงานข้ามชาติเดินทางเข้ามาไต้หวันได้ก่อนปลายปีนี้ โดยจะให้สิทธิ์สำหรับแรงงานต่างชาติที่มีการฉีดวัคซีนมาแล้วเป็นอันดับแรก